ด้วยความพยายามที่จะลดการพึ่งพาน้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้า กัมพูชาหันมาสนใจพัฒนาพลังงานหมุนเวียนภายในประเทศมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยข้อจำกัดทางด้านเงินทุนและเทคโนโลยี จึงเปิดโอกาสให้บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุน จีน ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ลงทุนด้านเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำรายใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงได้มีโอกาสเข้ามาสร้างโรงไฟฟ้า ข้อมูลจากกระทรวงเหมืองแร่และพลังงานของกัมพูชา เปิดเผยว่าบริษัทด้านพลังงานของจีนเข้ามาลงทุนกว่า หนึ่งจุดหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐ กับโครงการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า หก แห่ง ซึ่งนับกำลังการผลิตรวมกันได้กว่า เก้าร้อย เมกะวัตต์ ล่าสุดนี้ได้ดำเนินการเสร็จแล้ว สี่ เขื่อน ส่วนอีก สอง เขื่อนจะกำลังตามมาในปี สองพันสิบห้า นี้ รุสซี่ชลุมกรอม คือเขื่อนล่าสุดที่กำลังทดลองเดินเครื่อง เขื่อนนี้ถือเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา จะมีกำลังการผลิตมากถึง สามร้อยสามสิบแปด เมกะวัตต์ เมื่อเดินเครื่องอย่างเต็มระบบแล้ว เขื่อนรุสซี่ชลุมกรอม จะมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ที่ช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนไฟฟ้า และจะมีส่วนช่วยสร้างเสถียรภาพทางด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศกัมพูชา แม้ว่าเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าจะสร้างประโยชน์ทางด้านพลังงาน แต่ก็อาจส่งผลต่อวิถีชีวิตของชาวกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่ยังดำรงชีพด้วยการทำเกษตรกรรมและประมง ข้อมูลจากปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมา ระบุว่าการไฟฟ้าของกัมพูชาสามารถผลิตและจัดหาไฟฟ้าเข้าสู่ระบบได้เพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ เมกะวัตต์ ซึ่งประมาณ ห้าร้อย เมกะวัตต์ ได้มาจากน้ำมันและไฟฟ้าพลังน้ำ ส่วนที่เหลือยังต้องซื้อหาจากประเทศเพื่อนบ้านอีกกว่า สามร้อย เมกะวัตต์ อย่างไรก็ตาม กัมพูชาตั้งเป้าหมายอย่างท้าทายว่า ภายในปี สองพันยี่สิบ นี้จะต้องพัฒนาให้มีกำลังการผลิตไฟฟ้าให้ได้ หกพัน เมกะวัตต์ โดยคาดหวังว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ผลิตจะต้องได้มาจากไฟฟ้าพลังน้ำ แม้ว่าในปัจจุบันจะยังมีสัดส่วนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที สนับสนุนโดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย